นับว่าเป็นข่าวดีของประเทศไทยค่ะ เพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย. ได้ผ่านหลักเกณฑ์การอนุญาตให้นำพลาสติกกลับมารีไซเคิลเพื่อบรรจุอาหารได้เป็นครั้งแรก หลักเกณฑ์ดังกล่าวนะคะ จะช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกในประเทศไทยที่มีมากถึง สี่จุดเจ็ด ล้านตัน เฉพาะขวดพลาสติกก็มีมากถึง ศูนย์จุดสี่ ล้านตันแล้วนะคะ ขยะเหล่านี้ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพราะต้องใช้เวลานานในการย่อยสลาย แน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาคือการกำจัดขวดพลาสติกที่ผิดวิธี จนก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศค่ะ ปัจจุบันหลายผลิตภัณฑ์ที่มีการใช้ขวดพลาสติกประเภท พี อี ที หันมาให้ความสนใจในการใช้บรรจุภัณฑ์แบบรีไซเคิลมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะผู้ผลิตและจำหน่ายเป๊ปซี่ อย่างบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค ประเทศไทย ที่มีการเปิดตัวขวดเป๊ปซี่แบบ rPET ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยเลยนะคะ ที่มีการใช้ขวดรีไซเคิลบรรจุเครื่องดื่ม ภายหลังจากที่ อย. ปลดล็อกกฎหมายค่ะ ขั้นตอนในการรีไซเคิลขวดเป๊ปซี่แบบ rPET นะคะ ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค ได้ร่วมมือกับ Envico ซึ่งเป็นบริษัทแรกที่ได้รับอนุญาตให้รีไซเคิลขวดพลาสติกเกรดคุณภาพอาหาร โดยในกระบวนการผลิตและรีไซเคิลทุกขั้นตอน เป็นไปตามมาตรฐานของ อย. ค่ะ เริ่มตั้งแต่กระบวนการคัดเลือกขวดที่เป็นชนิด พี อี ที เท่านั้น หลังจากนั้นจึงนำขวดเข้าสู่ระบบการทำความสะอาดด้วยเทคโนโลยี ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล จากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาค่ะ ขวดพลาสติกทั้งหมดจะเข้าสู่กระบวนการคัดแยกขวดและฝา และเข้าสู่ขั้นตอนการตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนจะถูกทำความสะอาดซ้ำๆอีกครั้ง ด้วยการอบรมร้อนที่ เก้าสิบ องศาเซลเซียสนาน สิบหก ชั่วโมง เพื่อทำให้เป็นเม็ดพลาสติกขนาดเล็ก ก่อนที่ ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค จะนำไปขึ้นรูปเป็นขวดบรรจุภัณฑ์รีไซเคิลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับการนำขวดแบบ rPET มาใช้บรรจุเครื่องดื่มเป๊ปซี่ หรือบรรจุภัณฑ์อื่นๆนะคะ จะช่วยลดขยะได้มากถึง หกหมื่น ตันต่อปี ลดปริมาณก๊าซคาร์บอน เจ็ดจุดห้า หมื่นตันต่อปี เท่ากับการปลูกต้นไม้ แปด ล้านต้นเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ คือการนำขวดรีไซเคิลแบบ rPET มาใช้ ยังเป็นการลดปริมาณขยะพลาสติกจากขวดเป๊ปซี่ และขวดพลาสติกอื่นๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะสามารถรีไซเคิลซ้ำๆได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ